ขออนุญาตอวดรวยหน่อยแล้วกันอวดรวยหน่อยแล้วกันอวดรวยหน่อยแล้วกัน23โอ้ยังไม่หยุด ทุกครั้งที่เรากางไอซ์บอลแต่ละรอบอะ ให้มันแบบว่าหมุนได้ไหมแบบสมมุติว่าเรามี skin 29 อันเราปาในเกมนั้นน่ะกี่ครั้งก็ได้ให้มัน random ออกทีละอันทีละอันทีละอันแบบนี้ได้ไหมได้ไหม จะได้ใช้ให้มันคุ้มแค่ มันก็รู้อยู่นะว่าใช้ที่ร้านแล้วก็สุ่มมาทำไมเยอะแยะมากมาย บางทีบ้าก็ไม่ค่อยเข้าใจเลย ไอสบอเดี๋ยวใส่ไอว่าก็ไม่สิลืมใส่ไอว่าก็จะไปซุ่ม AW ต่อพี่ว่า AW โทษว่ามัน
Okay.
M79 เนาะเหมือน M79 มากเลยนะจริงๆนะไม่มองว่าเป็น AW เลยนะเห็นภายนอกนี่สะพาย M79 มาทำไมสะพาย M79 มาทำไม เฮ้ย เหนื่อยว่ะ อาวุธ คุณเอาปาด มานับไอซ์บอล ขอนับหน่อยแล้วกันนะฮะขออนุญาตอวดรวยหน่อยแล้วกันอวดรวยหน่อยแล้วกันอวดรวยหน่อยแล้วกัน ยังไม่หมดค่ะ19 20 21 22 23โอ้ยังไม่หยุด24
25ค่ะ เลขไม่สวย 26 ไปดิ 27 ก็ดี 28
29 29 อัน โอ้พูดแล้วก็แบบไปขอยื่นข้อเสนอให้ GM ได้ปะ ทุกครั้งที่เราลงเล่นทุกครั้งที่เรากางไอซ์บอลแต่ละรอบอะ ให้มันแบบว่าหมุนได้ไหมแบบสมมุติว่าเรามี skin 29 อันเราปาในเกมนั้นน่ะกี่ครั้งก็ได้ให้มัน random ออกทีละอันทีละอันทีละอันแบบนี้ได้ไหมได้ไหม ได้ปะ จะได้ใช้ให้มันคุ้มแค่ แบบกลางหนึ่งครั้งก็ออกอันเนี้ยกลางครั้งที่สองออกเนี้ยกลางลูกที่สามออกอันเนี้ยกลางลูกที่สี่ออกอันเนี้ยได้หรือเปล่าไอซ์บอลอะ ดีไหมทุกคนว่าดีไหมพี่ว่าดีนะ ดีไหมเดี๋ยวพี่ไปขอเดี๋ยวพี่จะไปยื่นเรื่องให้ มันจะดีอยู่นะมึงดูนี่นะ29 อันเนี่ยกูใช้ได้ทีละอันอะ ในเกมกูมีไอซ์บอล100 ลูกกูก็ใช้ได้ลายเดียว ใครเนี่ยมันบ้ามานั่งเปลี่ยนทุกวันบ้าป่ะ เออนั่นก็รู้อยู่นะมันใช้ได้ละแล้วก็สุ่มมาทำไมเยอะแยะมากมาย29 อัน บางทีบ้าก็ไม่ค่อยเข้าใจเลย <coughs> ว่ามากว่าหลายใส่อารมณ์เพราะบ้านนอน อากาศก็สิประมาณนี้แหละคิดบ่ เส้นอีกได้29 อันนะ แล้วทีเนี้ย skin ปืน ไหนๆก็ได้แล้วปฏิวัติแม่งให้หมดทุก skin เลยดูอันนี้คือความเห็นของพี่ก้าวนะถ้าพี่ข้าวได้เป็นนายก ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้วอี เอาใหม่นะคะทุกคนถ้าวันหนึ่งพี่ข้าวได้เป็นผู้พัฒนาเกมหรือเป็น GM หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องได้ในผู้พัฒนาเกมที่เราเล่นอยู่สิ่งที่พี่ข้าวจะทำนะคะดูนะสมมติว่าพี่ข้าวถือ skin ปืนนี้อยู่นะคะอันนี้นะคะที่ใช้อยู่นะคะพี่ข้าวอยากเล่น AK พี่ข้าวถือ AK กระบอกเนี้ยสมมติว่าพี่ข้าวยิง kill แรกได้ skin นี้โผล่มาโอเคอะ ยิงตัวที่2 skin นี้โผล่ ยิงตัวที่3 skin นี้โผล่ คือแบบถ้าเราเปลี่ยนปืนปุ๊บเรายิงตัวไหนตายก็คือ skin ตัวนั้นจะโผล่ขึ้นมาเข้าใจปะ สมมติว่าพี่ข้าวเล่น SCAR ยิงตัวแรกตาย skin นี้ปุ๊บพอยิงเสร็จปุ๊บ SCAR นี้ก็มายิงเอา SCAR ไททันยิงอีกตัวหนึ่งอันนี้โผล่มา มี skin ปืนทั้งหมด50กว่า skin ปืนก็ถ้า50ตัวก็เปลี่ยนแม่งไปเลย50อันน่ะ มันจะได้คุ้มเข้าใจปะ แล้วพอพี่ข้าวเล่นลูกซองค่ะทุกคนโอ้โหเนี่ยโอ้สุ่มมาไม่มีแต่ skin เท่ skin คือเท่มากมีหลายอันมากเลยนะ skin น่ะดูดิ ซองควงซองควงยิงเสร็จปุ๊บปังปัง kill ได้อ้าว skin นี้โผล่ เหมือนปลดล็อกอะในเกมอะเข้าใจปะยิงได้อีกทีปังปัง skin นี้โผล่ ขออีกสักตัวตัวที่4ปังปัง skin นี้มา เฮ้ยบึงมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นสมัยหน้าเลือกพี่ข้าวสิเลือกตั้งเลือกพี่ข้าวเลย ผิดงานขอโทษใช่ปะเอาทุกอันเลยระเบิดที่โอ้โหกูไม่อยากจะพูดระเบิดคือ skin ระเบิดคือเยอะมาก skin ระเบิดนะคะยิ่งใน44นะทุกคนชอบใช้ระเบิดกับ ice ball ใช่ไหมใครที่อยากจะแบบว่ามี skin ice ball เยอะเล่น44แบบ ice ball ไม่จำกัดถ้าสมมติว่า GM เขาทำแบบนี้มาให้จริงๆนะพี่ข้าวจะสร้างห้องให้เล่นทุกวันวันละ10ห้อง10ห้อง พี่ข้าวจะสร้างแบบไม่จำกัดกระสุนอะไม่จำกัดอาวุธอะคือแบบปา ice ball ใครมี ice ball เยอะปาแม่งเล่นแข่งกันไม่ต้องยิงกันนะอีดอกขิง ice ball ขิงลาย ice ball ไปเลย เฮ้ย จริงนะเนี่ยความคิดของพี่ข้าวควรเป็นผู้พัฒนาประเทศปะ ปาระเบิดเนี่ยมันน่าจะปาให้เป้าหมายตายยากถูกต้องไหมสังหารลำบากไม่ต้องให้สังหารก็ได้อะสมมุติว่าถือ skin นี้อยู่ปาไปปุ๊บปาไปหนึ่งครั้งปุ๊บ skin นี้โผล่ในมือปา skin นี้โผล่ skin นี้โผล่โอ้โหบันเทิงอีดอก ความคิดดีค่ะ ใช่ปะเพราะฉะนั้นสมัยหน้าเลือกพี่ข้าวนะ ยึดอำนาจ GM มั่ง ล้อเล่นนะคะล้อเล่นนะเฮ้ยแต่จริงๆอยากให้มีอย่างนั้นจริงๆนะคะใจอยากให้มีอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งแหละคือคนเรามี skin เทพเยอะอะไรแบบนี้ก็แบบผู้เล่นมันจะได้แบบไม่ต้องมีการคำว่าเอ้ยเติม skin แล้วเพิ่ม stat อะไรเงี้ย มันก็ป้างตัวนี้ตายปุ๊บ skin นี้มาอ่ะมึงต้องเล่นใหม่แล้วนะ skin แรกอัตราการยิงเร็วขึ้นมึงอาจจะสับแบบชิบหายสับยับยับสับเสมือนว่ามึงเล่นปืนกลสับเสมือนว่ามึงโปร สับตายเสร็จปุ๊บมาเป็นปืนนี้เสร็จปุ๊บอ้าวปืนนี้มันอัตราการยิงเร็วเหมือนกันปุ๊บมาเป็นไอ้อ้าวให้ชิบหายแล้วมันมี stat แล้วมึงต้องยิงให้ดีขึ้นนะเฮ้ยมึงมันเป็นอะไรที่แบบผู้เล่นมันจะได้ใช้ skin ปืนให้คุ้มค่าเงินที่เขาเติมมาแล้วก็สองเลยนะเขาได้พัฒนาฝีมือตัวเองเว้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนนะสมมติว่าเราถือ AW นี่ไปเรารู้แค่ว่าอัตราการยิงมันยิงเร็วเราก็เลยถือให้มัน rerun ไปเรื่อยๆเลยแบบ damage เยอะหรือแบบมา skin แบบไม่มี stat แล้วก็สลับกันไปสลับกันมาสนุกแน่ เนี่ยปืนพวกเนี้ยเนี่ยอัตราการยิง reload เร็วยิงปังปังตายปุ๊บเปลี่ยนมาเป็น damage เอาอัตราการยิงเยอะเปลี่ยนปังปังมาเป็นเอาเพิ่ม damage เสือกยิงช้าอีก เปลี่ยนมาเป็นมังกรอีเหี้ยแม่งกว่าจะสับกว่าจะเปลี่ยนกระสุนเสร็จแม่งเอ้ยฝั่งตรงข้ามยิงกูตายแล้วตายอีก จู่ๆยิงเสร็จปุ๊บเอาบังเอิญฟุกยิงหัวแตกนัดเดียวตายไม่เป็นไรกระสุนไม่พอเปลี่ยนมาเป็นนี่โอ้โห reload เร็วชิบหาย ยิงอีกตัวหนึ่งตายเสร็จปุ๊บกลับมาเป็นอันนี้โอ้โหอีดอกน้อยอีก3 วันกว่าจะเปลี่ยนกระสุนเสร็จ เนี่ยเฮ้ยความคิดสร้างสรรค์ชิบหายเลยมึง ใช่คิดได้ไงอ่ะ ขอเวลา2 นาทีพักหายใจความดันข่อยสิขึ้นไม่เก่งข่อยมาแล้วข่อยลืมมาข่อยบ้านนอน เดี๋ยวจะรอไปเสนอทีมงานดูแล้วกัน บางทีทีมงานเขาอาจจะคิดไม่ได้อะไรเงี้ยจะคิดไม่ทันในนโยบายพี่ข้าวก็ ล้ำกว่าอะไรอะ